สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lin Xili
มาทำการบ้านกันวันนี้วันศุกร์ ศุกร์ที่เท่าไหร่
ศุกร์ที่ 31
เดือน
ตุลา
พศ
2568
ถูกต้องวันนี้คือวัน
วัน
ฮาโลวีน
วันศุกร์
<laughs> วันฮาโลวีนอ้าวไม่เกี่ยวเลย
วันศุกร์ วันนี้วันศุกร์
วันศุกร์ก็ใช่ฮาโลวีนก็ใช่มาเริ่มกันเลยลูกตัวแรกลูกตัวแรกคือ THAI แอร์เวย์ลูกเป็นไงบ้าง Time Frame Day
Time Frame Day ตัวนี้เป็นขาขึ้น Sto แต่ขึ้น เหยียบเส้น
เข้าได้หรือยัง
เข้าได้แล้ว
Stop loss ล่ะ กี่บาทคะ
9.15
ใช่ไหมอีกนิดนึง เท่าไหร่ลูก
9.35
โอเค ถ้ามีของล่ะ Take Profit เราเป้าแรกกี่บาท เท่าไหร่คะ
11
เก่งมากลูก11 บาทเลขกลมๆขอเป้าถัดไป เท่าไหร่คะ
12
ถัดไปอีกล่ะ เท่าไหร่คะ
15
โอเคพอแล้ว เปลี่ยนตัวเป็น NEX ลูก Time Frame Day เหมือนกันตัวนี้เป็นไงบ้าง
ตัวนี้เป็นขาขึ้น Sto แต่ขึ้น เหยียบเส้น
เข้าได้ยัง
เข้าได้แล้ว
Stop loss กี่บาท กี่บาทคะ
1.1
มาว่ามันจะสูงไปนะลูกหนูต้องเผื่อลงมากว่านี้อีกลูกแถวนั้นจะดีกว่าลูกเท่าไหร่ลูก
1.05
โอเคถ้ามีของแล้วล่ะ Take Profit เป้าแรก เท่าไหร่คะ
1.2
เป้าถัดไปล่ะ เท่าไหร่คะ
1.3
ถัดไปอีกเป้าที่3เท่าไหร่คะ
1.4
เป้าสุดท้าย
1.5
โอเคพอ 1.5 เปลี่ยนตัว EA ลูก Time Frame Day เป็นไงบ้าง
ตัวนี้เป็นขาขึ้น Sto แต่ขึ้น เหยียบเส้น
เข้าได้หรือยัง
เข้าได้แล้ว
Stop loss ล่ะ กี่บาทลูก
3 บาท
3 บาท เอาไปเลขกลมๆไปเลยนะ3 บาท คราวนี้ถ้ามีของล่ะ เป้าแรกกี่บาทลูก
3.28
ขอเป้าถัดไป เท่าไหร่คะ
3.5 บาทค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งเป้าสิ สุดท้ายเลย เท่าไหร่ลูก
3.8
3.88โอ้โหใกล้จะ4อะเนอะอ่ะคราวนี้ก็เปลี่ยนตัวลูก TU Time Frame Day ตัวนี้เป็นยังไงบ้างลูก
ตัวนี้เป็นขาขึ้น โตแต่ขึ้น เหยียบเส้น
เขาได้ยังตัวนี้
เข้าได้แล้ว
Stop loss กี่บาทคะ
12.7
แล้วรู้ไหมทำไมมาถึงเอาตัวนี้มาเฝ้าลูก มีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ แท่งเทียนใบนี้หนึ่งแท่งเทียน แท่งเทียนเป็นไง
สีเขียว
เออ สีเขียวแล้วยังไงต่อ
มันเป็นสีเขียว
มันมีการหลุดลูก เนี่ย เมื่อวานอะแท่งสีแดงแตะที่ EMA สีฟ้าคือ EMA อะไร
EMA 35
คราวนี้วันนี้มันมีการหลุดลูก มันเปิดตรงที่ปิด เมื่อวานนี้แหละ เสร็จแล้วมันก็หลุด แล้วมันก็ดึงกลับขึ้นมากลายเป็นเข็มอยู่ข้างล่าง แล้วก็ปิดเขียวเต็มแท่ง ตัวนี้ก็เลยน่าสนใจลูก ทีนี้ถ้าเรามีของแล้วล่ะ ขอ take profit ด้วย เมื่อกี้ให้หยุด stop loss ไปแล้วนะ อ่ะ จุด take profit เป้าแรก เท่าไหร่คะ
13.4
เป้าถัดไปเราก็ต้องเปลี่ยนเป็น time frame week นะ เพราะเรามองไม่เห็นแล้ว อ่ะ เป้าแรก 13.4 เป้าถัดไปกี่บาทลูก time frame week
เป้าถัดไป
เท่าไหร่คะ
14 บาท
อ่ะ 14 บาท ขอขยับไปอีกเป้าหนึ่งสิ เท่าไหร่คะ
15.2
เอาเป็น 15 เลขกลมๆแล้วกันเนาะ 15 บาท อ่ะ เปลี่ยนตัว M หรือ MK นี่เอง Time Frame Day เดี๋ยวมาขยับกราฟก่อนนะให้หนูดูชัดๆลูก เป็นไง เห็นบ้างยังเป็นไงบ้างตัวนี้ลูก Time Frame Day เป็นไงคะ
Time Frame Day เป็นขาขึ้น Sto แต่ขึ้น เหยียบเส้น
เข้าได้ยังคะตัวนี้
เข้าได้แล้ว
Stop loss กี่บาท กี่บาทลูก
32 บาท
ขอเป้าหมาย ถ้าเรามีของ take profit เป้าแรก กี่บาทคะ
35 บาทค่ะ
ตัวนี้มาขอเปลี่ยนเป็น time frame week นะ เพื่อจะดูเป้าหมายถัดไปลูก มาคราวนี้เป็น week แล้ว หนูมาดูซิว่า ถ้าเป็น time frame week แล้ว take profit เป้าที่2อยู่ที่กี่บาทลูก กี่บาทคะ
37 บาท
ขอเป้าถัดไป ตัวนี้เราจะเผื่อให้บางคนที่เล่นยาวหน่อยลูก กี่บาทลูกเป้าถัดไปเนี่ย
40 บาท
และถ้าขยับไปอีกเป้าล่ะ กี่บาทลูก เท่าไหร่คะ
45.5
เอาเป็น 45 กลมๆนะ อันนี้เป้าสุดท้ายคือ 45 เผื่อคนจะถือยาวหน่อยนะ เรียบร้อยแล้วลูก ครบแล้ว วันนี้เราทำกันบ้านทั้งหมดกี่ตัว
กี่ตัว
5 ตัว 5 ตัวลูก โอเค ฝากบอกอะไรพี่ๆบ้าง จะปิดคลิปกันแล้ว
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งจะได้คลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหลินซีรีส์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย